เชื่อว่าหลายคนรู้จักทับทิม แต่ไม่ใช่อัญมณีนะครับ หมายถึงนี่เลย ผลทับทิมนี้ไม่ใช่แค่การดื่มน้ำทับทิมจะอร่อย และทำให้เราสดชื่นเท่านั้นนะครับ แต่เพราะประโยชน์เขาอัดแน่นไม่แพ้เมล็ดสีชมพูที่เราเห็นอยู่เต็มผลทับทิมนี้หรอก ว่าแล้วก็ไปทำความรู้จักกับผลทับทิมกันสักหน่อยดีกว่า ปกติแล้วทับทิมหนึ่งลูกก็จะมีเมล็ดอยู่ประมาณหกร้อยเมล็ด ยิ่งเวลาเรากินแบบสดๆแล้ว เราจะรู้สึกกินลำบาก แข็งๆ ไม่ค่อยอร่อย จนปัจจุบันจึงหันมานิยมดื่มน้ำทับทิมกันแทน เพราะเขามีประโยชน์ต่อร่างกายมาก ในเมล็ดทับทิมจะมีวิตามินซีที่จะช่วยให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้านโรคร้ายต่างๆได้ อย่างในน้ำทับทิมเพียงหนึ่งแก้ว มีวิตามินซีถึงร้อยละสี่สิบของปริมาณที่เราต้องการในหนึ่งวัน นอกจากนี้ทับทิมยังช่วยทำให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนได้ดีขึ้นอีกด้วย แน่นอนว่าข้อนี้สาวๆชอบสุดๆ เพราะเขาจะช่วยคงความชุ่มชื้นให้เซลล์ผิวดูดีตลอดด้วยครับนอกจากนี้ยังมีวิตามินเคที่จะช่วยไปบำรุงกระดูก บำรุงหัวใจอีกต่างหาก ส่วนใครที่มักจะเป็นตะคริว เราแนะนำให้รีบไปหาทับทิมมากินนะครับ เพราะถ้าร่างกายเราขาดวิตามิน บี ห้า มากๆ ก็จะเป็นตะคริว ในเมล็ดทับทิมเนี่ยเขาบอกว่ามีน้ำตาลสูงนะครับ แถมมีเส้นใยต่างหาก ซึ่งถ้าเทียบกับแอปเปิลแล้ว พบว่าทับทิมมีเส้นใยมากกว่าแอปเปิลถึงสองเท่า ในปริมาณที่เท่ากัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดี เพราะจะเข้าไปช่วยสร้างสมดุลของน้ำตาลในกระแสเลือด ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคเบาหวานนั่นเอง แหม คุณภาพแค่เศษเสี้ยวนะครับเนี่ย ยังเลิศขนาดนี้ แต่ตัวต่อไปนี่สิครับ เด็ดจริงๆ หลายคนงงว่าทับทิมช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้อย่างไร เราลองมาดูกันเลยในทับทิมเขามีสารชนิดหนึ่งเรียกว่าโพลีฟีนอล เจ้านี่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระทำให้เซลล์แข็งแรง ช่วยกำจัดเซลล์มะเร็ง และป้องกันการเจริญเติบโตของเนื้อร้าย แต่ยังไม่หมดนะครับ เพราะนอกจากเมล็ดที่เรามักจะชอบกินกันแล้วเนี่ย ส่วนอื่นๆของทับทิมเขาก็มีประโยชน์ไม่แพ้กัน อย่างใบทับทิมเนี่ยก็เอาไปทำน้ำยาบ้วนปากหรือล้างตาได้ ส่วนเปลือกก็ลดการเกิดริ้วรอยของผิว รักษากากเกลื้อน หรือรักษาอาการท้องร่วง มากันถึงดอกทับทิมกันบ้าง ถ้าเอาไปต้มดื่มก็จะช่วยแก้หูชั้นในอักเสบ หรือถ้าไปบดก็เอาไปโรยแผลที่มีเลือดออกก็ห้ามเลือดได้เหมือนกันครับ จะนั่งรออะไรอยู่ล่ะครับ ไปหาน้ำทับทิมมาดื่มกันดีกว่า